โอ้ my god พายุเข้าเกาะฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พายุสีชมพู สีชมพูคืออะไร พายุสีชมพูไม่ดีต่อใจจริงๆแล้วค่ะ แม่คุณทูนหัวของบ่าวนะคะ หลังจากแปลงร่างจากชุดนอนที่ไม่ได้นอนแล้วนะคะ <laughs> ยังแซวไม่เลิกนะคะ ชุดวอร์มน้องออกจะแพงนะ นะ เก๋ๆเดี๋ยวนี้ก็ใส่เป็นสไตล์แบบนี้นะคะ แอดก็ขอเรียกว่าชุดนอนไม่ได้นอนแล้วกันนะคะ ตอนนี้แปลงร่างแล้วจ้า เป็นมหาเศรษฐีนีอีกแล้วพร้อมโปรยมันนี่นะคะ ชุดใหม่จ้าใช้ลายสุดที่ฮ่องกงนะคะ แหมเซตนี้แล้วดูเข้ากับน้องแชงมากเลยนะคะ มีความตะเบงมานด้านบนด้วยนะจ๊ะ มีสายไขว้นะคะ มีกระดุมเล็กๆ แล้วก็มีเข็มขัดแบบนั้น แล้วคิดดูสิแบบ fitting มาเป๊ะนะคะ หุ่นน้องก็เป๊ะ นี่คือเหมือนแบบเราเห็นเวลาหุ่นโมเดลในตู้โชว์อะไรอย่างงี้นะ อะไรคือตู้โชว์ก่อนนะ ในแบบว่าตู้ display ตามห้างอ่ะ คือหุ่นอย่างนี้ และนี่คือ lalisa ที่มีชีวิตนะคะ สามารถแรปโยโบกไม้โบกมือได้ แต่หุ่นนี้ฟาดนะคะ เป๊ะอย่างกะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างกับโมเดลอ่ะ โมเดลที่แบบไม่มีชีวิตอ่ะ เพราะอะไรจะปั้นได้เป๊ะขนาดนี้ก่อนนะคะ คำตอบก็คือ lalisa นี่แหละค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เอเชียนี่เปลี่ยนชุดทุกประเทศ เซอร์ไพรส์สุดอะไรสุดนะ และชุดนี้คือโคตรน่ารัก พออยู่กับผมจุกแบบนี้นะคะ หลายคนน้อยใจอีกแล้ว อยู่ไทยทำไมหนูไม่ทำผมทรงนี้ อ่ะ อิจฉา ส่วนในคนประเทศอื่นก็บอกอิจฉาทรงผมตอนอยู่ประเทศไทย ส่วนประเทศไทยก็อิจฉาประเทศอื่น อ่ะ ยังไงก่อน อิจฉากันเป็นวงกลมไปนะคะ นี่เป็นเรื่องราวของบลิงค่ะ ที่ไม่เคยพอใจอะไรเลยนะคะ เพราะว่ารักมากก็จะ need มากนะ want มากเป็นพิเศษ แล้วแอดเนี่ยสงสัยจริงๆ หนูลิสเนี่ยเขารู้ตัวหรือเปล่านะคะ เวลาโยกนิดโยกหน่อยเนี่ยใจเราก็ไหวตามแล้วนะคะ แต่เวลาเหวี่ยงแรงๆแบบนี้เราก็โอ้มันได้ใจเหวี่ยงอีกค่ะลูกค่ะเหวี่ยงไปเลย ไม่เคยเบานะคะนี่สาวไทยก็จะแซ่บแบบนี้แหละนะคะ ยิ่งไปเติมพลังมาจากบ้านเกิดเมืองนอนแล้วแล้วก็ <laughs> เต้นให้ลืมร้อนไปลูกนะสะบัดไปแรงๆเลยนะคะ เจออากาศเย็นนี่คือพลังฟื้นเลย รวมไปถึงค่ะได้กลับไปอยู่กับคุณแม่แล้วก็เพื่อนพี่น้องที่รักนะคะในไทยแลนด์นะคะ ก็เหมือนได้ชาร์จพลังนะ มารอบนี้ก็คือสุดเหวี่ยงสุดกำลังอีกเหมือนเคยนะคะ คนได้กำไรไปก็แฟนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ช็อกกันอยู่หน้าเวทีไปซะก่อนก็รับรองว่า happy อย่างแน่นอนนะคะ ก็คือโอ้ยยักย้ายใส่เอวเอวบางๆ นี่ทำไมแผงฤทธิ์ขนาดนี้ก่อน อย่างที่แอดบอกค่ะว่า ตอนแรกเนี่ยอุณหภูมิของฮ่องกงก็ดีๆอยู่นะคะแต่ตอนนี้พายุพัดเข้าเกาะแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะคะบลิงนี่ต้องวิ่งหนีตายกันชุลมุนเลยค่ะโดยเฉพาะบลิง VIP นะคะที่ต้องเข้าก่อนอะไรก่อนให้สำเร็จด้วยนะคะนี่เป็นยำแบบ <laughs> จะพูดภาษาแมวแข่งกับน้องลิสของแอดก็คือภาษาดาวอังคารนะคะดาวพุธดาวพฤหัสเลยนะคะก็บอกก่อนว่า อันนี้เป็นความน่ารักที่ตอนนี้รู้สึกว่าปลื้ม costume YG นะคะที่แบบ เนรมิตชุดให้แต่ละประเทศเขาก็แบบมีความปลื้มว่าแบบโอ๊ยมาประเทศฉันเปลี่ยนชุดอะไรแบบนี้นะคะอ๋อแล้วดูสิสาวๆปล่อยผมแล้ว <laughs> ไม่เหมือนมาเมืองไทยทุกคนจะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรอะข้างหลังนะเป็นทรงกะโหลกสวยๆนะว่าแบบ ทรงศีรษะสวยเพราะว่าเมืองไทยร้อนค่ะจ้องก้าวผมให้หมดทุกคนนะคะแต่ว่าประเทศอื่นเขาปล่อยผมแล้วจ้า <laughs> เป็นประเทศไทยนี่ก็ได้เปรียบหลายเรื่องเนาะอะ มองข้อจำกัดให้เป็นข้อดีที่แบบโอ๊ยน้องลิสมัดผมก็น่ารักแล้วแบบใครอีกที่เราไม่เคยเห็นมัดผมสาวๆก็มัดผมอะไรแบบนี้แล้วก็แบบ นะ <laughs> หลายมุมแอดก็หาข้อดีนะให้ประเทศชาติกันไปนะคะเพราะว่าเราก็ต้องภูมิใจนะเพราะอย่างน้องลิสก็ยังภูมิใจเลยในความเป็นไทยนะคะตาม cheer up กันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวแอดจะมาแซวเรื่อยๆเหมือนกันนะจ๊ะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะห้ามนอนนะห้ามนอนเป็นขาดนะทุกคนถ้าแอดไม่นอนทุกคนห้ามนอนนะคะเพราะชุดนอนจะไม่ได้นอน <laughs> วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ